โอ้สวัสดีครับท่าน ผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมอยู่ทางบ้าน วันนี้ก็กอล์ฟลูกชาวนา เอาไว้ เอารถหกล้อคันใหม่ของกอล์ฟลูกชาวนา มาทำเบรกครับ สองข้างเลย ซีลรั่ว คันนี้เพิ่งออกมานะครับ ก็เอามาเช็คเบรกก่อนเลยครับ เอาให้เปรี้ย เบรกหน้าปกติครับแต่เบรกหลัง มีปัญหานิดหน่อย ก็ ยังไม่ได้แต่งนะครับในทะเบียนได้มาใหม่เลยครับเนี่ย ทะเบียนเพิ่งได้มาแล้วครับนี่บุรีรัมย์ละ ก็ ยังไม่ได้วิ่งงานเลยครับ ดินเราไม่ค่อยวิ่งครับเรามา ซื้อมาไว้ก่อน ช่วงนี้ ลดราคา เดี๋ยว ซื้อมาเตรียมรถไว้ก่อนครับ ก็สภาพถือว่าโอเคครับนี่มีแอร์เย็นนะครับ ติดแอร์แล้ว ก็เป็นดำดำห้างนะครับดำออกมาดำเดิมๆมาเลยครับเป็นรถดำออกมาแต่ศูนย์นะครับ ตัวนี้ ร้อยสิบเจ็ดแรง ทำเบรกตัวนี้ซื้ออะไรมาแล้วครับ ช่างกำลังใส่ครับ ผ้าเบรกยังดีดูยังดีอยู่ทางนี้สองข้างเลย ดูด้านหลังนะครับได้ตัดบางฝุ่นออกไปแล้วครับบางฝุ่นมันยื่นออกนอกรถเยอะกว่านี้ครับ นี่ทำการตัดออกไปแล้วครับ นี่มันก็จะประมาณนี้ถ้า เดิมๆมาแต่เขาก็ จะยื่นออกไปอีกประมาณฝ่ามือหนึ่งครับสองข้างเลย แสงชอบดรอป ก็เสียงจะดังหน่อยนะครับ เสียงรบกวนจะดังหน่อย ก็เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวอนาคต ช่วงเกี่ยวข้าวก็จะได้เห็นรถคันนี้แล้วครับ ตามรถเกี่ยวไปครับ แล้วก็รวมถึงตอนถอนมันด้วยครับ ก็จะมีคลิปให้รับชมเรื่อยๆครับ
ไอ้ผ้าเหลืองๆน่ะที่เป็นเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแต่งครับตอนนี้
จระบีหมด
ท่อ
เอา
เดี๋ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ
ไปครับ
ออกตรงนี้แล้วนี่
เอามันเป็นจระบีเขาเลยเอาลงน้ำมันไอ้ลงน้ำจระบี
ใส่ท่อออกตรงนี้แล้ว ท่อติดรถมาก็ออกข้างๆนี่นะครับแต่ผมไปต่อให้มันออกตูดครับไปขนส่ง ภายในก็สวยนะครับรถ แต่เราก็ให้ดูคร่าวๆครับ วันนี้เอารถมา เช็คระบบเบรก กำลังใส่ครับ ก็ดีแค่เปลี่ยนแค่ซีลครับพวกโอลิงลูกยาง กันฝุ่น
เอาเอา
ลูกยางเบรก
แบบมา
ซีล สามอย่างครับ โอเคคลิปนี้ก็กอล์ฟลูกชาวนาขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู รถ หกล้อของกอล์ฟลูกชาวนาครับ เพิ่งซื้อมาครับ